สัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคที่5โรงเรียนเจียนหนันตอนที่ 52.1 พักศิราครับณห้องลับแห่งหนึ่งตอนนี้ได้มีบุรุษผู้หนึ่งกำลังหลับตาทำสมาธิอยู่บนเตียง ลมหายใจของบุรุษผู้นี้ครับกลับเข้าออกเนี่ยเป็นจังหวะอย่างมากและทุกลมหายใจที่เขานำเข้าไปจะมีปานยุทธครับไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายเขาเป็นละลอกละลอกพลังงานฟ้าดินที่ถ่ายเทเข้าสู่ร่างกายของบุรุษหนุ่มไม่ขาดสายเลยแม้แต่น้อยครับแต่ร่างกายของบุรุษหนุ่มคู่นี้เหมือนกับหลุมไร้ก้น ใส่พลังงานฟ้าดินเข้าไปมากเท่าไหร่พลังงานฟ้าดินครับไม่เคยมีการเต็มหรือการล้นออกมาแม้แต่นิดเดียวเลย การเข้ายารักษาตัวแบบนี้ครับสามารถบอกได้เลยว่าดำเนินไปอย่างยาวนานมากๆบางทีก็ใช้เวลานะพอสมควรแต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเสี่ยวเหยียนครับกลับเริ่มรักษาตัวดีขึ้นมาบ้างหลังจากสีหน้าเสี่ยวเหยียนเริ่มมีสีเลือดขึ้นมาแทนที่ความซีดจางก่อนหน้านี้พลังงานฟ้าดินที่ตลบอบอวนอยู่รอบกายเสี่ยวเหยียนครับก็เริ่มจางลงไปเรื่อยๆ หลังจากพลังงานได้จางลงไปครับเสี่ยวเหยียนก็ได้ฟื้นตัวและลืมตาตื่นขึ้นมา ปานพิษที่ถูกขับออกมาจากร่างกายเสี่ยวเหยียนตอนนี้ครับต้องบอกว่าดีกว่าในอดีตอย่างมากในอดีตปานพิษที่เสี่ยวเหยียนขับออกมานั้นจะเป็นสีออกดำซะส่วนใหญ่แต่รอบนี้ครับเป็นสีเทาบ่งบอกว่าปานพิษนะครับที่อยู่ภายในกายเสี่ยวเหยียนนั้นเริ่มทุเลาเบาบางลงไปบ้างแล้วเสี่ยวเหยียนกล่าวกับตัวเองหลังจากได้เห็นไอพิษสีเทาที่ถูกขับออกมาด้วยความดีใจว่าตลอด2 ปีที่อยู่ใต้โรคหินหนืดพิษลันจกรน่าจะถูกกระจัดออกไปด้วยพิษลันจกรครับคือเสี้ยนหนามตำใจของเสี่ยวเหยียนมาตลอดถึงแม้ว่าพิษดังกล่าวจะถูกไฟพิเศษกำลาบเอาไว้ตลอดเวลาแต่การที่มีพิษร้ายแรงแบบนี้เอาไว้ในร่างกายก็ทำให้เจ้าของร่างครับไม่รู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากดังนั้นหลังจากเห็นพิษลันจกรครับถึงกับอันตรธานหายไปทำให้เสี่ยวเหยียนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่พิษร้ายแรงแบบนี้ได้ถูกกำจัดออกจากร่างกายของเขาจนหมดสิ้นแล้วขนาดอาการบอบช้ำหายสนิทแล้วเหมือนว่าคราวนี้ใช้เวลาเก็บตัวไม่น้อยทีเดียวรับรู้ได้ถึงปานยุทธนะที่หนาแน่นขึ้นมาในร่างกายของเสี่ยวเหยียนตอนนี้ตัวเขาเลยพึมพำกับตัวเองว่าแต่เสียดายปาการที่จะทะลวงสู่ระดับจักรพรรดิกลับไม่มีวี่แววให้เห็นสักทีดูท่าคราวนี้พลังฝีมือรุดหน้าพรวดพลาดก็จริงแต่ก็มีผลเสียบางอย่างตามมาเช่นกัน ก่อนที่เสี่ยวเหยียนจะถูกนะเพลิงหฤทัยดาวตกลากลงใต้โลกขินนืดตอนนั้นเสี่ยวเหยียนมีระดับพลังอยู่ที่ระดับวิญญาณ 4-5 ดาวแต่หลังจากนั้นครับด้วยเหตุการณ์กับตาลปัตรทำให้พลังเสี่ยวเหยียนเพิ่มทะลุไปถึงระดับกษัตริย์ขั้นสุดถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยจะใช้ไปถึง2 ปีก็ตามแต่ก็นับว่าเป็นการเพิ่มพลังที่รวดเร็วจนเกินไปทำให้เสี่ยวเหยียนนะครับรู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมพลังดังกล่าวได้แบบ 100% ถ้าเขาสามารถควบคุมพลังดังกล่าวได้ 100% หรือสมบูรณ์แบบ เขาจะสามารถสู้กับหานเฟิงได้แบบสบายกว่านี้ ไม่ต้องบาดเจ็บถึงขนาดที่ว่าเอาชีวิตไม่รอดแบบครั้งนี้ ในอดีตการฝึกยุทธของเสี่ยวเหยียนจะรุดหน้าทีละหนึ่งดาว โดยมีเสถียรภาพ ฉะนั้นครับ ครั้งนี้เสี่ยวเหยียนเลยไม่ค่อยคุ้นเคยกับระดับพลังที่เพิ่มมากขึ้น โดยที่ตัวเขานะไม่สามารถควบคุมได้ และอีกอย่างหนึ่งเสี่ยวเหยียนครับเป็นห่วงเป็นอย่างมากว่า ถ้าพลังของเขาเพิ่มมากจนเกินไป อาจจะทำให้นะในอนาคตเขาไม่สามารถบรรลุระดับพลังต่อไปได้ แต่โชคดีครับหลังจากการสำรวจแล้ว เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เกิดขึ้นกับตัวเสี่ยวเหยียนแม้แต่นิดเดียว เพลิงหฤทัยดาวตกและโอสถทั้งหมดครับในแหวนบรรจุของเสี่ยวเหยียนได้มีการนะครับกัดกร่อนซึ่งกันและกัน ในช่วงนั้นครับก็ได้ซึมเข้าสู่ร่างกายของเสี่ยวเหยียนทีละเล็กทีละน้อยทำให้การเจริญเติบโตเสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่นับว่าก้าวกระโดดทันที แต่เป็นการเลื่อนระดับไปทีละขั้นหนึ่ง แต่การเลื่อนระดับดังกล่าวครับ มันดำเนินการในช่วงที่เสี่ยวเหยียนอยู่ในสภาพเสมือนตายนั่นเอง เลยทำให้เสี่ยวเหยียนเข้าใจครับว่า ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่เขาอยู่ใต้หินหนืดนั้น ระดับพลังของเขาได้พุ่งทะยานขึ้นมาแบบเร็วจนเกินไป แต่จริงแล้วระดับพลังของเขาครับ ได้เพิ่มขึ้นแบบทีละก้าวทีละก้าวแต่ตัวเขาเองไม่รู้เท่านั้นเอง เพราะสลบอยู่นะครับ แต่ถึงจะมีคำอธิบายมากมายครับออกมา แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าพลังเสี่ยวเหยียนนั้นพุ่งทะยานจนเร็วเกินไป และการที่ตัวเขาครับ มีระดับพลังที่เพิ่มขึ้นมากแบบนี้ การที่ตัวเขาหวังว่าจะพัฒนาพลังฝีมือไปสู่ระดับต่อไปนั้น เป็นไปไม่ได้ครับ เขาจะต้องยึดกลุ่มพละกำลังดังกล่าวให้เป็นของตัวเองแบบ 100% เสียก่อน ถึงจะสามารถหวังโอกาสขึ้นไปยังจุดต่อไปได้ เสี่ยวเหยียนเองก็เข้าใจเป็นอย่างมาก ว่าตอนนี้ครับ เขาจะต้องยึดกลุ่มพละกำลังทั้งหมดให้ได้เสียก่อน โดยเฉพาะนะการฝึกไฟวิเศษให้ช่ำชองมากที่สุดเป็นอันดับแรก ขณะตอนสู้กับหานเฟิง หานเฟิงสามารถบังคับใช้เพลิงแก่นมหานพเหนือกว่าตัวเสี่ยวเหยียนอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยด้านประสบการณ์และอายุเข้ามาก็ตาม แต่โดยรวมแล้วหานเฟิงยังเหนือกว่าเสี่ยวเหยียนทางด้านของการบังคับใช้เปลวเพลิง เสี่ยวเหยียนเองครับ ก็อยากจะเอาชนะหานเฟิงในด้านนี้เช่นกัน เพื่อเป็นการบอกกับทุกคนว่า เขานับมีความสามารถไม่ด้อยกว่าหานเฟิงในด้านใดก็ตาม และก็เป็นการยืนยันถึงสายตาอันเฉียบคมของเหยาเฉินด้วย ในการเลือกเขาเข้ามาเป็นศิษย์ในครั้งนี้ แน่นอนว่านะครับหานเฟิงนั้นสามารถควบคุมเปลวเพลิงได้อย่างช่ำชอง ก็เป็นเพราะว่าอายุและประสบการณ์ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือหานเฟิงครับเป็นคนหมกมุ่น คิดวิเคราะห์และทำการนะครับ ตรวจสอบเพลิงมหานพแบบละเอียดถี่ถ้วน ว่าเพลิงดังกล่าวมีคุณสมบัติอะไรบ้าง บังคับแบบไหน และมีนะครับลักษณะยังไงทำให้นะครับทางหานเฟิงเนี่ยเข้าใจนะเปลวเพลิงได้ลึกซึ้งมากกว่าของเซียวเหยียนถึงแม้ว่าหานเฟิงนะครับจะทำการฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้เหมือนกันแต่ตัวเขานั้นฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้ฉบับชำรุดครับก็เลยทำให้ตัวเขาไม่สามารถบังคับเปลวไฟวิเศษได้อย่างช่ำชองแบบของเซียวเหยียนที่ได้ฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้ฉบับสมบูรณ์ ดังนั้นครับตัวเขาเองก็ต้องเริ่มวิเคราะห์เปลวเพลิงแก่นมหานพบวกกับนะครับศึกษา เคล็ดวิชาเผาไหม้ฉบับชำรุดให้เข้าใจท่องแท้มากที่สุดหันมองทางฝั่งของเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนได้ฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้ฉบับสมบูรณ์ตั้งแต่ต้น ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาครับเสี่ยวเหยียนมีหนึ่งใจกับหลายงานเป็นอย่างมากสับเปลี่ยนเปลวเพลิงนับหลายชนิดทำให้ตัวของเขานั้นไม่สามารถนับครอบครองพลังของเปลวเพลิงชนิดต่างๆได้แบบ 100% แต่ทางด้านของหานเฟิง ใช้เปลวเพลิงเพียงหนึ่งชนิดเท่านั้น ดังนั้นครับเขาก็เลยมีความช่ำชองในการบังคับใช้เปลวเพลิงเหนือกว่าของเสี่ยวเหยียนในด้านนี้ หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนได้ทำการเรียกเปลวเพลิงขึ้นมาครับเสี่ยวเหยียนทำการมองสีของเปลวเพลิงสีเขียวหยกที่อยู่บนฝ่ามือของตัวเองตัวเขานะไม่รู้ว่าจะเรียกเปลวเพลิงชนิดนี้ว่าอะไรดีเนื่องจากว่าเปลวเพลิงชนิดนี้ไม่ได้อยู่ในทำเนียบไฟวิเศษเป็นการถือกำเนิดมาจากการรวมของเปลวเพลิง2ชนิด หลังจากคุ้นคิดได้พักหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็เลยตั้งชื่อให้กับเปลวเพลิงชนิดนี้ว่า เปลวเพลิงหฤทัยบัวแก้วเป็นการตั้งชื่อขึ้นมานะครับด้นสดเลย เป็นชื่อที่เรียบง่ายแต่ทำให้เสี่ยวเหยียนรู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆเพราะในโลกใบนี้ครับจะมีสักกี่คนที่สามารถตั้งชื่อให้กับไฟวิเศษได้เพราะเนื่องจากมีคนไม่กี่คนหรอกครับที่สามารถฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้ได้ดังนั้นครับเขาก็เลยรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองที่มีโอกาสนะครับได้ตั้งชื่อให้กับไฟวิเศษชนิดนี้แล้วในอนาคตนะครับข้างหน้าถ้าเขาเข้าสู่สุดยอดผู้แข่งกล้าแห่งมหาพิภพตัวเขาเองอาจจะได้ทำการนะครับนำเปลวเพลิงชนิดนี้เข้าไปสู่ ทำเนียบไฟพิเศษก็เป็นได้ ส่วนที่ว่าเพลิงหฤทัยบัวแก้วจะจัดอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของทำเนียบไฟพิเศษเสี่ยวเหยียนเองไม่สามารถตอบได้ครับแต่ตัวเขาสามารถอนุมานได้ว่าอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่าเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเพราะเปลวเพลิงชนิดใหม่นี้เกิดขึ้นมาจากการหลอมประสานของเพลิงวิเศษ2ชนิดและสามารถกดกำลาบเพลิงแก่นมหานพได้แบบราบคาบเปลวเพลิงชนิดใหม่ที่เสี่ยวเหยียนครับได้นำออกมาตัวเขานะครับได้ทำการแยกเปลวเพลิงออกจากกันจนถือกำเนิดเป็น1เปลวเพลิงสีเขียว1เปลวเพลิงไร้สภาพตัวเสี่ยวเหยียนมีความพอใจเป็นอย่างมากครับที่ตัวเขาสามารถแยกเปลวเพลิงชนิดใหม่ออกเป็นเปลวเพลิงดั้งเดิมได้ดั่งใจนึกแปลว่าตัวเขานะจะสามารถใช้คุณสมบัติได้ถึง3อย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติของเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ เพลิงหฤทัยดาวตกหรือแม้กระทั่งว่าเพลิงชนิดใหม่เพลิงหฤทัยบัวแก้วก็สามารถใช้ได้ตามสถานการณ์ที่เสี่ยวเหยียนต้องการแต่ถ้าเทียบกับการบังคับใช้เปลวเพลิงได้อย่างคล่องแคล่วและมีเล่ห์เหลี่ยมแบบหานเฟิงตัวเสี่ยวเหยียนนั้นนับว่าใช้เปลวเพลิงในการโจมตีแบบเรียบง่ายมากๆเสี่ยวเหยียนทำการลูบคลำแหวนบรรจุนะครับด้วยความเคยชินหลังจากลูบคลำไปได้แป๊บหนึ่งตัวเขานะครับก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวเขานั้นมีม้วนคัมภีร์สีดำอยู่ม้วนหนึ่งหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็นำม้วนคัมภีร์ออกมาครับม้วนคัมภีร์ชนิดนี้ครับเป็นม้วนคัมภีร์กลมดิกจนขนาดที่ว่าไม่สามารถเปิดออกมาได้จากภายนอกแต่ประกายที่ส่องออกมาจากม้วนคัมภีร์ทำให้สามารถรู้ได้ทันทีว่าม้วนคัมภีร์นี้ไม่ใช่ม้วนคัมภีร์ธรรมดาอย่างแน่นอนพินิจรูปลักษณ์ครับม้วนคัมภีร์ดังกล่าวปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ควินเนอร์ให้กับเสี่ยวเหยียนก่อนจากลากันมา และจากที่ควินเนอร์กำชับไปว่าต้องบรรลุระดับกษัตริย์ก่อนจึงจะสามารถเปิดม้วนคัมภีร์ได้นี่ทำให้เสี่ยวเหยียนครับอยากรู้อยากเห็นใจจะขาดว่าภายในนั้นจะมีเคล็ดวิชาอะไรอยู่กันแน่ โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็วันนี้เนี่ยเราอาจจะมีติดขัดมากเนื่องจากว่าผมเนี่ยนอนน้อยพอนอนน้อยครับสมาธิในการทำคลิปก็เลยตกลงไปในระดับหนึ่งแต่จะพยายามประคองให้มากที่สุดแล้วกันเนาะโอเคครับเราเจอกันโอกาสหน้านะทำไมผมถึงต้องบอกกับเพื่อนๆด้วยก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวมีคนถามว่าทำไมคุณภาพตกลงมาเราก็จะอธิบายประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวพอกลับมาในช่วงเวลาปกติก็จะ เหมือนเดิมครับโอเคครับไปแล้วจ้ะ